กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบ่เห็นเหตุใจมากับช่อง แร๊พเปอร์ การเกษตรนะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แร๊พเปอร์ การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับและก็ฝากเพจ แร๊พเปอร์ การเกษตรนะครับเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็ ก่อนที่สิบินไปอิสราเอลนะครับกับพาพี่พาน้องออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่านะครับกับเขา ซี พี ตองแปดนะครับอายุตอนนี้ก็อยู่ที่เก้าสิบหกมื้อนะครับ ก้มไปละประมาณแปดสิบนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สิมาทำการฉีดยาเข็มสุดท้ายนะครับเป็นการฉีดทับห่วงนะครับ สารที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยเกตนะครับ โพแทสเซียมไนเตรตนะครับ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับแล้วก็ น้ำตาลกลูโคสนะครับ แล้วก็ สารป้องกันกำจัดเพลี้ยนะครับเป็นสารไพมีโทซินนะครับแล้วก็ ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนะครับผมสำหรับอัตราการใส่นะครับสำหรับปุ๋ยเกตนะครับอยู่ที่หนึ่งกิโลต่อสองไร่ครึ่งนะครับน้ำตาลกลูโคสผมก็ใส่อยู่ที่หนึ่งกิโลต่อสองไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็แป้งนัวผมก็ใส่อยู่สองร้อยกรัมนะครับ ต่อ สองไร่ครึ่งนะครับแล้วก็ ไพมิโทซินนี่ก็อยู่ที่ สองร้อยกรัมนะครับต่อหาไร่นะครับก็สิมาทำการฉีดนะครับรอบสุดท้ายนะครับ ป้องกันไว้ดีก็แก้นะครับฉีดหับห่วงนะครับเพิ่มสีเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักให้กับเข่าเฮานะครับ อันนี้เป็นเข่าซีพีตองแปดพี่น้องเบิ้งอันนี้ก้มไปละประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ให้ติดเทียง ตอนนี้ก็ทำการสูบน้ำให้แม่ป้าอยู่นะครับ สูบน้ำให้แม่ป้าเพราะว่าของแม่ป้ามันหวานปุ๋ยซ่านะครับมันหางสอดนะครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือเขาซีพีตองแปดนะครับ ถามว่าห่วงไงบอก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่นะครับนี่พี่น้อง ใหญ่ดีอยู่นะครับ อันนี้วานค่อนข้างที่สีที่นะครับแปลงนี้ผมวานอยู่ที่สองถังครึ่งต่อไร่นะครับหรือว่าเสาหากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับก็ถือว่าที่อยู่ นี่ครับ ของแม่ป้านี่ แปลงข้างๆนี่เพิ่นหว่านอยู่ที่ประมาณ สองถังนะครับ ตอนหนึ่งไร่นะครับเพิ่นใส่ข้าวปลูกหน่อยกันผมอยู่พื้นที่สี่ไร่คือกันนะครับ ใส่ข้าวปลูกหน่อยนี่ครับปกติผมก็ก็เฮ็ดละแปลงนี้แต่ว่าแม่ป้าเพิ่นอยากเฮ็ดก็เลยเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเขาก็เป็นพันธุ์ ซี พี ตองแปดคือกันนี่พี่น้อง อันนี้แปลงนี้ สองถังต่อหนึ่งไร่นะครับอันนี้สองถังครึ่งต่อหนึ่งไร่นะครับนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่สิ ถามว่าที่บ่ สำหรับผมมองว่ากะ กะร้องหางร้องนะครับกะถือว่า กะที่อยู่นะครับแต่ว่ากะเบิ่งก่อนนะครับผลผลิตในการเก็บเกี่ยวพี่น้องเบิ่ง พูดนะ เปิดเบิ่ง ห่วงเขา ห่วงเขายาวเขาห่วงใหญ่ดีอยู่นะครับพี่น้องเบิ่งพูดนะ นี่ครับเขาซีพีตองแปดนี่พี่น้องเออ พี่ อันนี้ก็ให้ที่สามให้ที่สามก็ ถือว่าที่เห็นว่าครับอันนี้สองถัง สองถังนี่มันกะกะกะยังเห็นเนี่ยนี่อยู่เห็นว่ามันยังมีช่องว่างอยู่อันนี้สองถังครึ่งบ่เห็นเลยพี่น้องพูดอ่ะ บ่เห็นช่องว่างนะครับ สำหรับห่วงกับสูสีกันอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่าใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันอัตราการใส่ปุ๋ยก็เท่าๆกันนะครับ แต่ว่าการบำรุงทางใบแม่ป้าเราก็บ่ได้บำรุงนะครับเรา ให้ฉีดแต่ ป้องกันกำจัดเพลี้ยซื่อนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเกล็ดคือจังผมนะครับนี่ครับ อันนี้กับพูนะเบิ่งพี่น้อง เปิด พูนะ พี่ ให้ที่สี่ก็ได้ เปิดเปิดเปิดพูนะ ที่จัดนะครับบัดนี้สิพาพี่พาน้องพุ่น ย่างลงเบิ่ง ย่างลงไปเบิ่งให้ไปนะครับวานสีงามคือจังซุ้มไฮเทิงบ่นี่ครับพี่น้องไฮเทิงก็ถือว่าโอเคนะครับ เขาทางามดีอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องคุณย่างลงไปเบิ่งให้ไปกันเลยครับเอาไปเบิ่งกันเลยครับ เอาบัดนี้พาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งให้ลงหรือว่าให้ผายพี่น้องนี่ นี่ครับอันนี้ของแม่ป้าอันนี้ของผมพูดนะ เปิด ที่จัดเลยพี่น้อง พูดนะ เบิ่ง ปาดบ่มีหอดหม่องสีฟิวนะครับ ของแม่ป้าก็ยัง ยังอันเพราะอันนั้นอยู่นะครับเพราะว่า อันนี้สองถังนะครับสองถังต่อไร่นะครับอันนี้สองถังครึ่ง ก็ สิที่เนี่ยจักหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลผลิตนะครับแต่ว่าคือสิบ่ได้ อยู่เกี่ยวดอกครับสิได้ ไป อิสราเอลก่อนนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดอยากไปทำงานอิสราเอลที่เคย เฮ็ดงานนะครับก็สามารถไปติดต่อล่ามนะครับหรือว่าออฟฟิศนะครับ ใครอยากไปนะครับผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าผมสิได้ไปนะครับเพราะว่า กลับมาจากอิสราเอล ได้สิบห้าปีแล้วนะครับพี่น้อง สิบห้าปีแล้วไปตั้งแต่อายุสิบสามนะครับ เสาสามนะครับ ไปทำงานอยู่หุ่น สี่ปีแปดเดือนนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ กลับมากะ มานี่ละมาเฮ็ดเกษตรนี่ละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ เว้าซื่อซะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนาพี่น้อง มาเฮ็ดนาเทื่อแรกนี่ก็โอ้ยมาเฮ็ดปีแรกพี่น้องสิเว้าสู่ฟังเด้อ เฮ็ดไอ้ข้าวกขหกสูงนะครับดำบ่เป็นลกกาบ่เป็นเกี่ยวบ่เป็น บ่รู้ซ้ำนะครับ ว่าพันธุ์ข้าวนี่มันคือหยังขนาดรถไถนาเดินตามก็ยังขับบ่เป็นนะครับ พี่น้อง ก็ค่อยฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้หาพันธุ์ข้าวนะครับก็จนนี่ครับก็พอเฮ็ดได้บัดนี้ พวกยาป้องกันกำจัดแมลงก็ศึกษานะครับยาฆ่าหญ้าจั่งซี้นะครับ ก็ศึกษากับพองูปลาปลานะครับ ถึง บ่ถึงกับอันนั้นปานใดนะครับก็พอเฮ็ดได้นะครับเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบัดนี้ก็สิไปทำงานอิสราเอลแล้วก็ บ่ได้มาเบิ่งนะครับก็ เมียก็คือเพิ่นคือสิเฮ็ดบ่ได้ครับมันหลายนะครับ สิบสี่ สิบห้าไร่นี่มาเฮ็ดนี่โอ้บ่ไหวดอกผู้หญิงนะครับ คันสิจ้างนี่ก็โอ้ บ่ไหวนะครับ จ้างนี่บ่เหลือหยังนะครับ ขนาดผม ลงมือเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างนะครับก็ยัง บ่พอสิได้อิหยังนะครับ พี่น้อง เฮ็ดนาก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ก็ถือว่าเขาก็ ก็งามอยู่นะครับ ปีนี้งามอยู่ แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับ ตอนเก็บเกี่ยวว่ามันสิได้ส่ำใดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้มาให้ไปละ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เคยไปอิสราเอลนะครับ ตอนนี้เขาก็รับอยู่นะครับ คนเก่านะครับ หรือว่าคนแท็กสองนะครับ ที่บ่หนีแท็กนะครับ ทำงานครบแล้วนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ที่ผมไปนี่ก็ ค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ถึงค่ารวมถึงค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนสิบห้าปีที่แล้วผมไปสี่แสนก็มีนะครับ ห้าแสนก็ยังมีนะครับ แล้วก็เงินเดือนบ่ได้แพงป่านนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไปบ่ค่อยแพงนะครับ ไปบ่ค่อยแพงเงินเดือนก็ ก็ถือว่า ดีอยู่นะครับ ดีในโอ้ดีหลายอยู่แล้วครับ บางหมองก็แสนนะครับ บางหมองก็ห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ แล้วแต่เฮาเฮ็ดได้คือว่าแหละนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้เป็นไฮ่อันนั้นเด้อบัดนี้พี่น้อง พาลงมาเบิ่งไฮ่พี่ไฮ่ปลายไฮ่ติดคลองพี่ ฟังมันก็ได้โอ้จบอยู่พี่น้อง บ่ได้ร้อยเกี่ยวดอกเพราะว่าสิได้ไป บินก่อนวันที่ยี่สิบนี่ก็สิบินตอนตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งหานาทีพี่น้อง บินนะครับใช้เวลาการบินทั้งเบิดสิบสองชั่วโมงนะครับ พักเครื่องอีกสองชั่วโมงนะครับก็อยู่ที่ สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยบินมาราธอนขนาด นี่เอออันนี้ก็จบอยู่นะครับพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเอ่อ ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยครับไปทำงานอิสราเอลผมก็สิอัปเดตนะครับสถานการณ์อิสราเอลหรือว่าการงานเขาเฮ็ดเกษตรเป็นจังใดนะครับก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเขาแล้วก็สิเข้าไป เตรียมของนะครับ ของก็เตรียมให้หลายแล้วล่ะครับ ก็สิทำการเตรียมตัวนะครับ แต่ว่างานนี่ก็ยังเฮ็ดคือเก่านะครับ สีเขา พ่นยานะครับ จนถึงวันที่สิบเก้านะครับ วันที่ยี่สิบค่อยสิได้บินนะครับ สำหรับวันนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ